สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปางจะพาเพื่อนๆกลับคาลิฟานด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะ เราก็จะเริ่มออกเดินทางนะคะ เราตื่นกันประมาณตอนเจ็ดโมงแล้วก็มานั่งกินชาแล้วก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันเนาะ วันนี้นะคะมีคนกลับกับเรานะคะ ก็จะเป็นลุงที่อยู่ข้างบ้านที่คาลิฟานหนึ่งคน แล้วก็พ่อปู่แม่ย่า ปางน้องสาวสามี แล้วก็ชาฮิน แล้วก็น้องชายนะคะ ก็คืออัดกันไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าอ่ะทุกคนแดดมันออกแบบแรงมากนะ แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่เพราะว่าอากาศมันลดลงแบบเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศแถวตรงชานเมืองมันก็จะแบบ เอ่อเริ่มจะชนบทแล้วแต่ก็ยังมีตึกอยู่บ้างนะคะ ถนนค่อนข้างดีเลยนะคะ ในเมืองคือถนนเรียบแบบ แล้วก็มีไฟข้างทางคือทำดีมากนะคะ แต่อยู่แบบที่คาลิฟานมันก็จะแบบชนบทหน่อย แต่ก่อนที่ปางมาอยู่ที่คาลิฟานถนนแย่มาก เพราะว่ามันแบบ ขรุขระนะทุกคน แต่พอแบบปางเริ่มย้ายออกก็คือเขาจะมีแบบ เอ่อคนทำถนนก็คือเป็นรัฐบาลจ้างมาทำเนาะ คือตอนนี้คาลิฟานแบบถนนแบบโอ้โหทุกคน สวยมากแบบดีมากคือไฟอะไรคือแบบถนนแบบสวยอะทุกคนทำดีมากเลยปางไม่ได้ถ่ายตรงคาลิฟานเนาะเพราะว่าปางนอนหลับอะทุกคนอืม จาก Erbil นะคะ จนไปถึงคาลิฟานเราจะต้องลอดอุโมงค์ผ่านภูเขาสองลูกนะคะ ลูกแรกที่แบบว่า เราจะผ่านไปที่ชากาลาวานะคะสามกิโลนะคะ ก็คือต้องผ่านภูเขา เมื่อก่อนสามีปางบอกว่าถ้าจะไป Erbil นะคะ มันต้องใช้เวลานานมากๆ เพราะว่ามันต้องแบบ เออเขาเรียกว่าเหมือนกับขับรถอ้อมมาทุกคน แต่พอแบบมีทางตัดผ่านภูเขาก็คือเป็นอุโมงค์นะคะ มันก็คือ ไป Erbil หรือคาลิฟานก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็จะแบบย่นเวลาไปได้มากนะคะ อันนี้จะเป็นวิวแถวชากาลาวานะคะ เขาจะมีที่แบบปิกนิกที่กินชาอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบเวลาหน้าร้อนคนก็จะมาแบบปิกนิก เวลาหน้าหนาวคนเขาจะชอบออกมาแบบ เอ่อ ถ่ายรูปกันนะคะ นั่งชิลกันนะคะ อันนี้จะเป็นนอกแบบนอกเมืองแล้วนะคะ ก็จะแบบบรรยากาศประมาณนี้เลย พอถึงบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นซอยที่เข้าตรงแบบ บ้านปางนะคะ จะเป็นซอย ทางมันจะขรุขระหน่อยๆนะคะ ปางไม่ได้มาที่นี่แบบ เป็นเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวแบบหนาวมากๆนะคะ ที่คาลิฟาน แต่รู้สึกว่าปีนี้ช้านะคะ หิมะก็คือยังไม่ตกเลยนะคะ เดือนมกราแล้วยังไม่ เมื่อปีที่แล้วนะคะ หิมะก็ช้าเหมือนกัน แต่ปีแรกที่ปางมาก็คือแบบหิมะตกหลายรอบมากประมาณสามรอบได้นะคะ แถวหมู่บ้านปางก็จะประมาณนี้นะคะ แบบชนบทหน่อยๆนะคะ แต่รู้สึกแบบอยู่แล้วแบบมีความสุขใกล้ญาตินะคะ ทุกคนที่ติดตามปางมาแบบนานตั้งแต่แรกๆนะคะ
ค่ะ
จะรู้ว่ามันจะมีที่หนึ่งที่ปางไปก็คือแบบมันจะเป็นกูโบ ตรงนั้นน่ะมันจะมีหมู่บ้านเก่าๆอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยได้รับชมนะคะ ลองไป search ดูในช่องปางนะคะ ว่าอีดมูบารักนะคะ ก็คือเมื่อปีที่แล้วเนาะ ปางจะไปแบบบ้านญาตินะคะ บ้านเอ่อเพราะว่ามันเป็นวันอีดเนาะ เราต้องไปบ้านญาติอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ปางก็จะมีแบบพาเพื่อนๆอ่ะไปที่กูโบด้วยเนาะ เพราะว่าต้องแบบไปแบบอ่านอัลกุรอานที่กูโบของเอ่อพ่อแม่ของสามีอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนมาถึงนะ ปางวางของไว้ ปางก็พาลูกแบบเดินดูแบบข้างบ้านรอบๆบ้านนะคะ เพราะว่าปางรู้สึกว่าตั้งแต่แบบย้ายไปที่แบบ Erbil กันนะคะ เวลากลับมาบ้านทีไรเรารู้สึกว่าบ้านมันเศร้ามันเหงาแบบแปลกๆอะมันเหมือนแบบมันเรียกให้เรากลับมาอยู่บ้านอะไรเงี้ย เหมือนมันรอเรากลับมาทุกคน บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จอะมันคือบ้านปางเองนะทุกคน ปางก็พาลูกแบบมาตากแดดอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ Erbil อะมันไม่มีแดดเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกจากบ้านกันเลย เช้ามาอยู่บ้าน เย็นมาเราก็อยู่บ้าน ไม่งั้นก็ไปบ้านญาตินะคะ เราไม่แบบไม่เคยเจอแดดเลยอะทุกคน ที่ Erbil มันไม่มีแบบที่แบบเดินเล่นหรืออะไร แต่ว่าคาลิฟานมันมีเนาะ แล้วทีนี้เราก็แบบมีญาติญาติกันเอง เราจะเดินไปไหนก็ได้ เพราะว่าเรามีญาติ เรามีนั่นนี่นะคะ แต่ที่ Erbil ไม่รู้จักใครเลยอะทุกคน ปางจะพาเพื่อนๆเดินดูรอบสวนนะ ปางเคยถ่ายไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะคะ ลองไปดูคลิปล่างๆนะ ปางเคยแบบถ่ายเกี่ยวกับสวนเยอะมาก พื้นแปลงที่ปางชี้ให้ดูอะเราเคยปลูกหอมหัวใหญ่นะ แต่หน้าหนาวมันก็จะไม่มีหรอก พอหน้าร้อนเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาเองเนาะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณแปลงผักที่แม่ย่าเคยปลูกผักชีลาว ปลูกกระเทียมนะคะ ที่ปางชี้ให้ดูตรงที่มันเขียวๆมันคือกระเทียมนะทุกคน แล้วก็มีขึ้นช่ายด้วยนะ แต่ก่อนแม่ย่าปางเขาปลูกปีที่ปางมาอยู่แรกๆอะ ที่นี่นะเวลาปลูกผักผักสวยมากนะ ปางไม่รู้ว่าปีนี้อ่ะปางจะมีโอกาสได้มาปลูกหรือเปล่าที่
เพราะว่าที่
Erbil อ่ะมันไม่มีพื้นที่ในการปลูกผักเนาะ ปางปลูกได้แค่ตรงหน้าบ้าน แล้วก็ได้แค่แบบครั้งละหนึ่งอย่างอะไรประมาณเนี้ยทุกคน ที่คาลิฟานมันมีพื้นที่เยอะนะคะ ถ้าเดี๋ยวยังไงปางจะรอดูนะว่าจะมาทำได้หรือเปล่าเนาะ ปางอยากปลูกผัก แล้วก็เที่ยงวันนี้นะคะ เรากินเมนูแบบง่ายๆเลยเนาะ แม่ยายแกทำเนื้อวัว แล้วก็มีซุปถั่วนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวเนาะ เวลาแบบเขาทำอะไรแบบเนี้ยน่ะ แม่ย่าปางเขาจะชอบใส่เครื่องเทศเยอะๆ มันจะได้แบบดับกลิ่นคาวของวัว ปางกินวัวนะ แต่ปางไม่กินแพะกับแกะ เพราะว่ามันเหม็นสาบอะ ปางแบบกินไม่ได้เนาะ แต่บางคนเขาชอบเขาก็ชอบนะ แต่ปางแบบรู้สึกแบบไม่ชอบอะ มันมีครั้งหนึ่งที่ญาติเขาเอาแบบไส้หรือเครื่องในเอ่อแกะหรือแพะนี่แหละ ปางไม่แน่ใจนะ เอามาทำแบบยัดข้าวใส่ แล้วเขาก็เอาแบบด้ายมาเย็บเย็บเย็บ แล้วเขาก็ไปต้ม คือเขาจะชอบกินมากนะคนที่นี่ ปางรู้สึกว่ามันก็น่าอร่อยนะ แต่มันแค่แบบมีกลิ่นสาบของแบบเนื้อสัตว์นั้นๆเนาะปางเดี๋ยวพ่อปู่เสร็จจากงานของที่แบบที่แกทำอ่ะ แกจะมีวันหยุดใช่ไหมคะ เดี๋ยวปางจะพาไปโซรันนะคะ เพราะว่าพ่อปู่แกบอกว่าจะพาไปเยี่ยมน้องสาวแม่ย่าที่โซรันนะคะ ปางอยากทราบว่าพี่ๆคนไหนติดตามปางมาตั้งแต่นานๆแล้วบ้างคะว่าเออแต่ก่อนอ่ะปางพาไปโซรันบ่อยมากๆนะคะ ปางอยากทราบว่าพี่ๆคนไหนชอบเอ่อไลฟ์สไตล์ที่อยู่คาลิฟานหรือ Erbil นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกปางได้เนอะว่าเออปางจะได้รู้ว่าเพื่อนๆสนใจในด้านไหนนะคะ ไว้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ปางก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ